ปล่อยอีกหมัด ชัดพอไหม อ่ะ ใครรักพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ยกมือขึ้น อนุญาตให้ยกได้2มือ ถ้ามีมากกว่า2มือก็อนุญาตนะคะ เปรียบเทียบนะคะ ถ้าใครรู้จักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช คำว่าภูมิพลแปลว่าพลังของแผ่นดิน พระองค์ทำงานตลอดนะคะ พระองค์แต่งชุดเสื้อผ้าที่ขาดแล้วก็ส่งซ่อมนะคะ เก่านะคะ มีเท่าไหร่ใช้เท่านั้นนะคะ พระองค์มาตัดเสื้อผ้าใหม่ตอนอายุเยอะแล้วนะคะ อายุเยอะแล้วตอน 80 แล้วนะคะ ใกล้ๆ 80 นะคะ พระองค์ถึงจะตัดชุดใหม่ แล้วท่านตัดท่านก็ไม่ได้ต้องเสียเงิน เพราะว่าทางร้านตัดถวายพระองค์นะคะ พระองค์ใส่ชุดเก่ามาตลอดนะคะ รองเท้าก็เก่า ดินสอที่ใช้ก็เก่า สั้นแล้วพระองค์ท่านก็ต่อค่ะ ต่อด้ามนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะทำพระองค์แบบนี้นะคะ ประหยัดนะคะ สอนให้รู้จักเก็บออมนะคะ สอนให้รู้จักใช้ ท่านพระองค์เคยเล่าว่า ท่านอยากได้จักรยาน ท่านไปบอกสมเด็จย่า สมเด็จย่าบอกว่าให้เก็บเงินที่กินขนมนั่นแหละ หยอดกระปุก แล้วไปซื้อจักรยานใช่ไหมคะ แล้วพระองค์ผ้า มีผ้าที่พระองค์ใช้อยู่แล้วขาด พระองค์ส่งซ่อม จนช่างซ่อมบอกทำไมไม่ซื้อใหม่ ไม่ตัดใหม่ แล้วคนที่ส่งซ่อมเขาบอกว่าเป็นของพระเจ้าอยู่หัวโห ทางร้านตกใจนะคะ คราวนี้ตั้งใจซ่อมให้อย่างดีเลยนะคะ อย่าดูแค่ภายนอกนะคะ อย่าดูแค่ภายนอกนะคะ ดินสอพระองค์ก็นะอ่ะ อันนี้คือสมุดอะไรคะ สมุดหน้าเหลืองนะคะ สมุดหน้าเหลือง สมัยโบราณค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราชของเรานะคะ ท่านจะอยู่ในแนวแบบเก่าๆโบราณโบราณนะคะ ถ้าไม่ใช่พระเจ้าอยู่หัว อย่างหนูเนี่ย คนก็ดูถูก จน ไม่จนหรอกค่ะ จนเงินนะไม่จนใจนะคะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็อาจจะดูขี้เหร่ปากไม่ทานะคะ แต่จริงใจค่ะ ไม่ใช่ว่าคนขอโทษนะ ไปลามปามเขาอีก บางคนแต่งตัวสวยมากเลยนะคะ แต่นะคะ แต่หนูโคตรขี้เหร่เลยค่ะ ทั้งดำทั้งด่างนะคะ ปากก็ไม่ทา คิ้วก็ไม่เขียน แก้มก็ไม่ปัด แต่หนูไม่รู้เป็นอะไรนะคะ เป็นแถวเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าคุยนะคะพี่ พี่อย่าดูถูกนะคะของที่ มันไม่น่าจะไอเนี่ยมันน่าจะลงถังขยะประมาณเนี้ยหนูว่านะวันนั้นคงใช้เท้าเหยียบหนูไปแล้วละมั้ง <laughs> ใช่ไหมคะอะไรอะที่มันแบบขี้เหร่ขี้เหร่อะ เหมือนสมุดนะคะ สมุดโทรศัพท์หน้าเหลือง นะคะสมัยโบราณเขาใช้กันแบบนี้ สมัยนี้คะ telephone iPhone <laughs> อะไรนะ vivo Samsung โอ้เยอะแยะหัวเว่ยอ่ะขอโทษนะคะเอ่ยชื่อเยอะไปนิดนึงอ่ะแค่นี้นะคะ อ๋ออย่าดูที่ภายนอกนะคะอย่าดูที่ภายนอกดูเนื้อในดีกว่ามั้งคะถ้าเราไม่ขุดลงไปใต้ดินเราจะไม่รู้ว่าใต้ดินมีอะไรนะคะอาจจะปลูกมันอยู่นะคะขุดไปไปเจอไหทองคำอะไรอย่างเงี้ยใครจะไปรู้พี่อย่าดูถูกนะคะเอาเถอะค่ะหนูไม่ว่าหรอกหนูไม่ถือสาอะไรใครทั้งนั้นแหละนะหนูจะทำงานให้พระเจ้าอยู่หัวของหนูขอโทษนะคะที่พูดแบบนี้หนูอยากให้แบบว่า ไม่ หนูอยากให้แบบว่าไม่เครียดนะแล้วหนูก็สบายๆของหนูจะมาห้ามหนู เอ้ย เอ็งพูดไม่เพราะ ท่าทางไม่ดีเลย อะไรเนี่ยทำงานแบบนี้ใช่ไหม อย่างนั้นอย่างนี้ไม่สำรวมวาจาหนูเป็นแบบนี้ค่ะถ้าพี่รับได้ก็ไม่ต้องรับ เพราะหนูอยู่บ้านหนู <laughs> นะคะพี่รับได้หนูก็ไม่ไปนะคะ โอเคนะคะ พี่คงเข้าใจหนูนะคะว่าหนูอาจจะมอมแมมซอมซ่อนะคะเพราะว่าหนูรักพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชมากค่ะหนูก็เลยทำตัวขมุกขมอมประหยัดมัธยัสถ์อดออมนะคะแล้วก็ไม่ฟุ่มเฟือยค่ะนะคะมันก็เลยดูแบบราคาถูกนิดนึงนะคะราคาถูกของหนูก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านอบรมสั่งสอนหนูมาแบบนี้ให้หนูรู้จักประหยัดนะคะอย่าฟุ่มเฟือยนะคะนั่นคือท่านสอนแบบนี้หนูเป็นลูกของพระองค์หนูก็จดจำคำสอนของพระองค์แล้วหนูก็นำมาปฏิบัติใช้หนูก็เลยดูหน้าก็ไม่สวยแก้มไม่แดงปากไม่แดงคิ้วก็ไม่โค้งนะคะเสื้อผ้าก็มอมมอมแมมก็มันยังใส่ได้อยู่นี่คะนะคะก็เข้าใจหนูเถอะนะคะว่าหนูเป็นลูกของร.9นะคะ ก็ ฝากไว้นะคะอย่าดูคนที่ภายนอกนะคะ ของ บางทีกล่องเนี่ย กล่องเก่าๆเขาเอาไปทิ้งที่วัดเตียงเก่าๆเขาเอาไปไว้ที่วัด พอเด็กวัด เขามารื้อเตียงเขาเจอเงินเป็นล้านนะพี่เอาแบบนี้ดีกว่าไหมจ๊ะนะ สวัสดีนะคะโชคดีมีความสุขมีเงินใช้ปลอดภัยนะคะทำอะไรก็สำเร็จทำอะไรก็สมปรารถนาสวัสดีค่ะ